สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอของ kayna นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Call of Mini Zombie ภาคสองกันเหมือนเดิมนะครับทุกคน ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นในส่วนของ mission วันที่สี่กันนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปเริ่มเกมคือขอเช็คก่อนนะว่าเราสามารถเปลี่ยนปืนได้ไหมเอ้ยเปลี่ยนได้ อ้าวใช้ตังค์ด้วยพันห้า ถ้าปืน เอ็ม สิบหก นี้ อุ้ยเสียดายอ่ะที่มีเพชรแค่สองอันอ่ะ อยากใช้ปืน เอ็ม สิบหก เหมือนกันนะเฟี้ยว มีปืนอะไรบ้างวะเกมนี้ มี เอ็กซ์ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ มันคือปืนอีไล่วะ เอ เค สี่เจ็ด นี่รู้จัก แกตลิง นี่ที่เห็นใน YouTube เขาใช้กันเยอะมากเลย แม่งน่าจะเป็นของดี เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นลูกซองกันแล้วกันนะครับทุกคน เพราะว่าฟันเฟืองยังไม่ครบสิบสี่อัน เรายังซื้อตัวละครตัวใหม่เล่นไม่ได้นะ คุณพี่ครับผมซื้อปืนแล้วเออ อัปเกรดบ่ได้เหรอ อ๋อ อัปเกรดได้เนี่ยใช้ตังค์เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเคขอ save แค่เลเวลห้าก่อนแล้วกันนะเคอยากรู้อะแล้วว่าปืนลูกซองอะมันจะยิงทีเดียวเก้านัดใช่ไหม ก็ยิงทีก็ตกอยู่ประมาณเออเก้าห้าสี่สิบห้าก็ประมาณสี่ร้อยกว่า และปืนได้ damage สิบ damage สิบเจ็ดทำไมมันอัปเกรดไม่ได้อะเออแปลกดีว่ะ งั้นใช้ลูกซองก็ได้ ไป mission แล้วก็สตาร์ทภารกิจในวันนี้คือให้เราจัดการซอมบี้ในระยะพื้นที่นี้ให้หมดจัดป้าย ไหนซื้อ เฮ้ย เอ้ย ยิงนัดเดียวตายแล้วคนดูร้อยจัด อย่าคาดหวังเวลาเคสในเกมนี้แบบ no damage นะ เคบอกก่อนว่าเคเล่นไม่เป็น <laughs> โอ้สสองพ่อตาชัดๆโอ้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 เบเบดเลย เดี๋ยวเดินไปตรงกล่องของขวัญก่อนแล้วกันนะ เอาตังค์ไม่ใช่อะไร เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดอย่าเข้ามานะพี่จ๋า เฮ้ยวิ่งหนีระเบิด เฮ้ยมันดึงเข้ามาอ้ามันระเบิดไปแล้ว อย่าเข้ามา เบเบดเบเบดเบเบดปั่นปั่นปั่น ดีนะมันเพิ่งรู้เหมือนกันว่าแบบในเกมเนี้ยมันมีในส่วนของตัวซอมบี้ระเบิดด้วย เมื่อกี้ถ้าปั่นเบเบดไปเจอซอมบี้ระเบิดนี่คือน่าจะปาราปิโลไปเลย แล้วนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อมันเป็นภาพในเกมแน่เลย เดี๋ยว monster เหลือตัวเดียวละ เดี๋ยวไปรีบฆ่ากัน เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนฆ่าขอเอาตังค์ก่อน เดี๋ยวมันจบเกมไม่ใช่อะไร มันจบเกมแล้วมันเอาตังค์ไม่ได้ ตายซะอนาคิน เรียบร้อย มีลูกซองปุ๊บก็จะชิวประมาณนี้แหละฮะ <laughs> มันยิงได้มันยิงหัวแล้วเดียวตายแล้วอ่ะแค่เสียดายที่ว่าปืน M ไอปืน พี เก้าสิบ มันไอนี้ไม่ได้อ่ะ มันคือ M ปืน เอ็ม สิบ ปืน P พี เก้าสิบ แหละ มันมันยิงซอมบี้หัวนัดเดียวไม่ตายอ่ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ kayna ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย